มาชมต้นไม้กันนะครับ ต้นนี้คือต้นพิกุลนะครับที่ติดป้ายไว้นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นพิกุลเป็นแบบนี้นะครับ สูงประมาณสักห้าเมตรหกเมตรได้ ดู ไปดูลำต้นกันนะครับ ใกล้ๆนี่ครับ ลำต้นเป็นแบบนี้นะครับ เรียกว่าต้นพิกุล บุลเลตวูด เนื้อไม้สวยกิ่งก้านสวยงาม ใบ ใบเป็นแบบนี้นะครับ ใบงองอหน่อยเล็กๆงองอ นะครับ นี่คือต้นพิกุลใบเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ต้นพิกุลเหมือนกันนะครับนี่ นี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็คือต้นพิกุลเหมือนกันนะครับ สีของลำต้นไม่ดำมากนะครับ ออกเทาๆดำๆ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้สูงสิบเมตรได้ ลำต้น ความกว้างตรงนี้ถ้ามองด้วยตาน่าจะประมาณหนึ่งฟุตกว่าๆนิดๆ ร่มเงา ได้น้อยนะ ให้ร่มเงาไม่ค่อยมาก นะครับ ใบร่วงไหม ตอนนี้เดือนมกรา ใบร่วงเยอะเหมือนกันนะครับ ดูสิ